สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับฟังกันสดๆเลยครับ ฟุตบอลรีโวไทยลีกหนึ่งนะครับประจำฤดูกาล ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับนัดนี้นัดที่แปดนะครับจบลงไปเรียบร้อยทุกคู่แล้วครับยกเว้นบุรีรัมย์แล้วก็สุโขทัยนะครับคู่นี้เลื่อนนะครับเลื่อน ก็ ทุกคู่เนี่ยนัดนี้เป็นนัดที่แปดนะครับนัดที่แปดนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสาม สามคู่นะครับโอ้โหสุดมันเลยครับโอ้โหใบแดงเกลื่อนสนามเลยครับ เอ่อมาดูคู่แรกก่อนนะครับไปที่ระยอง เอฟ ซี นะครับอ่าเปิดบ้านเสมอกับ พี ที ประจวบเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าสุดมันนะครับ พี ที ประจวบก็ยังมีเขาเรียกว่ามีปัญหากับการจบสกอร์ในแมตช์เยือนแมตช์ไปเยือนนะครับไม่เหมือนเล่นอยู่ในบ้านอยู่ที่สามอ่าวสเตเดียมนะครับนะ ถ้าเล่นในสามอ่าวสเตเดียมเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้เขาเลยครับอ่าสามแต้ม จะเป็นของต่อพิฆาตอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างน้อยมีหนึ่งแต้มนะครับถ้าหากว่าเป็นเจ้าบ้านนะนัดนี้มาเยือนระยองนะครับทำได้ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพีทีประจวบนำไปก่อนนะครับนั่นอืม ไปคู่ที่สองนะครับ ฉลามชลนะครับโค้ชโจน่าจะ ต้องรอข่าวอย่างเป็นทางการนะโค้ชโจว่าประกาศว่านัดนี้ สู้กับเชียงรายหากว่าไม่ชนะก็จะลาออกก็ถ้าเป็นไปตามข่าวก็โค้ชโจก็ bye bye เป็นไปตามเส้นเป็นไปตามเส้นทางของฟุตบอลนะครับ ผลปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเชียงรายเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับ ก็ปิยพล ผานิชกุลนะครับโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ แต่ว่าเชียงรายนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในเกมนี่ก็ยังชลบุรียังต้อง ต้องหาทางกลับโอ้โหก็ หาทางกลับอีกเยอะๆเลยครับเพราะว่า ดูแล้วไม่ใช่ฉลามชล ที่แอดมินเคยเห็นเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับเพราะว่านั้นดุดันแล้วก็บอลเร็วนะครับแล้วก็บอล เขาเรียกว่าอะไรเด็ดขาดนะครับอ่าตอนนั้นฉลามชลจะเป็นอย่างนั้นพอมายุคนี้เอ๊ะทั้งบอลช้าแล้วก็ไม่ดุดันนะครับก็เหมือนเหมือนกับวิ่งมาราธอนนะครับยังยังหาจังหวะเข้าทำ ไม่หลากหลายครับไม่หลากหลายเลยนะครับเน้นเน้นออกข้างแล้วก็โยนเข้าไปนะครับเป็นบอลสไตล์เดิมไปนะครับมันต้องหลากหลายหน่อยเจาะ เจาะไปแล้วก็ลากตัดเข้ากลางหรือว่าจะยิงกงยิงไกลเนี่ยต้องมีให้เห็นแล้วก็แม่นกว่านี้นะครับถึงถึงคือต้องต้องหลากหลายนะครับไม่เหมือนเชียงรายครับเชียงรายเนี่ยกองหลังเนี่ย ยืนมงอยู่อย่างเดียวแหละสบายสบายเจาะมาเหอะอย่างเงี้ยสู้ สู้กองหลังเชียงรายไม่ได้นะครับอืมก็ จังหวะโฉบฉวยเชียงรายทำได้ดีครับผมปรากฏว่าแอดมินยังงงๆอยู่ว่าเออไปแพ้ระยองที่สนาม เอ่อบ้านตัวเองได้ยังไงในแมตช์ที่เจ็ดนะครับเออแพ้กับเชียงรายไอ้ระยองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์งงๆมากเลยก็ทำให้ นัดนี้เก็บไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับหนึ่งแต้มนะครับชลบุรีแล้วก็เชียงรายนะครับ ส่วนคู่ที่จบไปตะกี้นะครับพลังการ เอฟ ซี นะครับ กับอุทัยธานีอุทัยธานีเนี่ย ต้อนรับการกลับมาของมิลอสโจซิกนะครับโค้ชเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ให้จิโน่นะครับโค้ช ที่คุมมาก่อนหน้านี้ปิวไปแล้วก็ทำให้พลังการ เอฟ ซี เนี่ย วันนี้ ก็เป็นโค้ชคนใหม่เช่นกันนะครับ ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานีผลปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นเช่นกันนะครับก็ได้ใบแดงฝั่งละหนึ่งใบนะครับ ใบแดงเกลื่อนเลยครับอืม ก็สรุปผลตามตารางเลยนะครับ บุรีรัมย์นะครับ แข่งน้อยกว่าทีมอื่นนะครับมีอยู่เจ็ดเอ่อเอ่อ มีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดเจ็ดนัดนะครับ ชนะหกเสมอหนึ่งนะครับยังไม่แพ้นะครับเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใน ไทยลีกหนึ่งนะครับสิบเก้าแต้มนำโด่งเลยครับอืม ก็ แข่งน้อยกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะ ไปอีก อีกสามแต้มก็เป็นยี่สิบสองแต้มนะครับถ้าวันนี้ไม่เลื่อนนะแอดมินเชื่อว่าอยู่ในใจก็น่าจะ พิชิตสุโขทัยได้ไม่ยากนะครับน่าจะเป็นยี่สิบสองแต้มก็ทำให้ทีมที่เหลือที่ตามมาเนี่ย ลุ้นลุ้นค่อนข้างลำบากนะครับที่ว่าเออมา มาแย่งแชมป์นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นรองแชมป์หรือว่าอะไรนี่พอได้นะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยตามมาเป็นที่สองนะครับผลงานก็คือเมื่อวานนี้เสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ no score แล้วก็แบ่งกันไปทีละหนึ่งแต้มเพิ่มแต้ม ให้กับ ตัวเองมาหนึ่งแต้มเป็นสิบเจ็ดแต้มนะครับแข่งแปดชนะห้าเสมอสอง นะครับแพ้หนึ่งนะครับหนึ่งในนั้นก็คือแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีสิบเจ็ดแต้มนะครับตามหลังบุรีรัมย์อยู่สองแต้มนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ราชบุรีนะครับเมื่อวานเนี่ยโอ้โชว์ฟอร์มสุดยอดเลยครับ เอ่อเปิดสนามราชบุรีสเตเดียมถล่มลำพูนวอริเออร์ไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับลำพูนวอริเออร์ก็ปลดโค้ช เลยครับเมื่อวานนี้ปลดโค้ชนะก็เดี๋ยวติดตามข่าวว่าใครจะเข้ามารักษาอาการแล้วก็คุมทีมแทนต่อไปนะครับ ราชบุรีในผลงานทั้งหมดแปดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับมีสิบหกแต้มนะครับเพิ่งฟื้นนะครับหลังจากแพ้สองนัดติดต่อกันมานะครับเพิ่งฟื้น <laughs> หนึ่งนี้ก็ไปแพ้ แพ้พีทีประจวบนะครับแพ้พีทีประจวบมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับที่สามอ่าวสเตเดียมนะครับ ก็ถึงว่าไงถ้าไปหาพี่พี่เตี้ยเนี่ยสามอ่าวสเตเดียมเนี่ย ยาก ทุกทีมไปเนี่ยยากยากหมดนะครับอืม ไปอันดับที่สี่นะครับ บี จี ปทุมนะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับ เมื่อวานนี้ทำผลงานได้สวยนะครับเฉือนเอาชนะ อยุธยายูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวิ่งขึ้นมา top four ละโดยผลงานทั้งหมดแปดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สองนะครับมีอยู่สิบสี่แต้มนะครับ นี่คือผลงานล่าสุดของ บี จี ปทุม การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับอืมเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับโมเมนตัมเริ่มมาแล้วเมื่อวานนี้ การท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ย การท่าเรือเนี่ย เอาชนะนครราชสีมา เอฟ ซี ที่สนามเฉลิมพระเกียรตินะครับบ้านของนครราชสีมานะครับสองประตูต่อศูนย์นี่งดงามมากเลยครับ ทำให้ผลงานของ การท่าเรือ เอฟ ซี นี่โค้ชกาม่านะครับโค้ชกาม่าผู้มากซึ่งประสบการณ์นะครับอืม โมเมนตัมมาทันทีเลยครับแข่งแปดชนะสี่เสมอหนึ่ง แพ้สามมีสิบสามแต้มนะครับก่อนหน้านี้โค้ชกาม่าเนี่ย หากว่าแพ้พลังการ เอฟ ซี ก่อนฟีฟ่าเดย์จะโดนปลดแน่นอนนะครับทางประธานสโมสรให้คำขาดมาอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหลังจากได้รับคำขาดมาอย่างนั้นคำขู่มาอย่างนั้นโอ้ผลงานดีเลยครับปังๆเลยครับนี่คือเส้นทางฟุตบอลนะครับอืม ต่อไปนะครับระยอง เอฟ ซี นะครับวันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มสุดปังนะครับเสมอกับ พีทีประจวบไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันแล้วครับแอดมินว่าสุดมันของแอดมินนะฮะอืมก็ถือว่าเป็นบอลที่ว่าทรงสไตล์เดียวกันเลยครับ ก็ ทำให้เก็บแต้มได้มาเป็นสิบสองแต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดแปดนัดชนะสามเสมอสามแพ้สองนะครับสิบสองแต้มนะครับอืม ต่อไปนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับกวางซงมหาภัยวันนี้เนี่ยเสมอกับฉลามชลนะครับที่ชลบุรีสเตเดียม เก็บเพิ่มขึ้นมาหนึ่งแต้มเป็นสิบแต้มนะครับแข่งแปดชนะสองเสมอสี่แพ้สองนะครับอืมนี่คือเชียงรายยูไนเต็ด เทียบกับ ฤดูกาลที่แล้วผลงานดี ดีดีมากเลยครับดีมากเลยถ้าเทียบกันนะครับ อันดับที่แปดนะครับ พี ที ประจวบนะครับอ่า พี ที ประจวบเนี่ย ก็ถือว่าผลงาน เริ่มมาครับเริ่มมานะครับถึงว่าวันนี้เสมอระยองเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ตามเหอะแต่ว่าผลงานโดยโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเริ่มมานะครับแข่งแปดชนะสองเสมอสี่แพ้สองมีอยู่สิบแต้มนะครับอืม อันดับที่เก้านะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะกิเลนผยองนะครับอืมเมื่อวานนี้เสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดที่ทันเดอร์โดมไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แบบน่าที่จะเอาชนะได้นะแต่ว่าอ่าไม่คมครับไม่คมแล้วก็มีฝนโปรยปลายมาด้วยนะครับทำได้ก็เก็บหนึ่งแต้มนะครับ แข่งแปดชนะสองเสมอสี่แพ้สองนะครับอืมก็ยังต้อง ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักเตะรุ่นใหม่นะครับที่ขึ้นมาในเมืองทองยูไนเต็ดก็ก็ยังต้อง ต้อง tune up กันไปเรื่อยๆนะครับอืม อันดับที่สิบคือสุโขทัย เอฟ ซี นะครับอาทิตย์นี้ไม่มีแข่งนะครับมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับแข่งเจ็ดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองนะครับ อันดับที่สิบเอ็ดอยุธยายูไนเต็ดนะครับอยุธยายูไนเต็ดเนี่ย เมื่อวานนี้แพ้ให้กับ บี จี ปทุมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ภาพรวมเนี่ย ในนัดนี้เนี่ยไม่สามารถเก็บแต้มได้ ก็ตามเหอะแต่ว่าด้วยสภาวะที่มันน้องใหม่แล้วก็ผลงานขนาดนี้แอดมินถือว่าอืมมีลุ้นมีลุ้นนะครับที่จะอยู่ยาวๆได้นะครับไม่ตกชั้นนะครับ แข่งแปดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สามนะครับเจ็ดคะแนนนะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับหลังจากแพ้การท่าเรือไปสองประตูต่อศูนย์คาบ้านไปก็ทำให้ยังทรงๆอยู่นะครับยังทรงๆอยู่โมเมนตัมยังไม่มานะครับก็คือห้านัดนี้ยังไม่ชนะนะครับ ทั้งหมดนี่แข่งแปดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สามนะครับมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับตามด้วยพลังการ เอฟ ซี นะครับวันนี้เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับ เสมอกับอุทัยธานีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แข่งแปดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สามนะครับเจ็ดคะแนนตามด้วยลำพูนวอริเออร์นะครับลำพูนวอริเออร์เนี่ยโดนราชบุรีถล่มไปศูนย์ประตูต่อห้าเสี่ยงต่อการตกชั้นเลยอยู่ในโซนตกชั้นละมีหกคะแนนนะครับ แข่งแปดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สี่นะครับ ส่วนชลบุรีนะครับถ้าตามตามฟอร์มแล้วยังห่างครับยังห่างกับชลบุรีตัวเดิมที่แอดมินเคยสัมผัสนะครับก็ยังห่างกันอยู่ครับห่างกันมากเลย ก็แข่งแปดนะครับเสมอห้าแพ้สามมีอยู่ห้าคะแนนนะครับนัดนี้เสมอกับเชียงรายไปนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทั้งหมดที่เปิดฤดูกาลเข้ามาเนี่ยยังหาคำว่าชัยชนะสามแต้มเต็มไม่เจอเลยนะครับ สุดท้ายก็คืออุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ นำทีมโดยมิลอสเจอซิกนะครับโค้ชคนเดิมเมื่อปีที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับ เข้ามาคุมนัดนี้นัดแรกนะครับประเดิมผลงานด้วยเก็บได้หนึ่งแต้มถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับแข่งแปดเสมอสี่แพ้สี่นะครับในภาพรวมนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับนี่คือ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดของนัดที่แปดประจำวัน เสาร์และอาทิตย์ที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในนัดที่เก้านะครับนัดที่เก้าคืออาทิตย์หน้านะครับ ส่วนข่าวข่าวความเคลื่อนไหว ต่างๆในภาพรวมนะครับวันนี้ที่เมืองกาญนะครับมีการเลือกตั้งสู้กันระหว่างภูมิใจไทยแล้วก็พรรคเพื่อไทยผลปรากฏว่าภูมิใจไทยชนะขาดเลยครับ ชนะขาดเลยครับเป็นเลือกตั้งซ่อมนะครับ ก็เอ๊ะโมเมนตัมจะไปทางทาง ทางพรรคสีน้ำเงินหรือไม่นะครับอ่าว่าพูดง่ายๆคือพรรคบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือพรรค ภูมิใจไทยนะครับของท่านนายกนะครับนะก็ก็ยังไงก็อาจจะ ถ้าท่านสี่เดือนนี้ท่านมาแก้ปัญหาได้ ได้ในทุกมิติเนี่ยถือว่า ผลงานก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับอ่าผลงานก็จะเป็นอย่างนี้ แอดมินไม่แน่ใจนะครับว่าในพื้นที่ของกาญจนบุรีเนี่ยเป็นเพื่อไทย ก่อนหรือเปล่าแอดมินไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าวันนี้ในภูมิใจไทย คว้าที่นั่งไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะในระยะสั้นสี่เดือนก็ตามเหอะแต่ว่านี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเคาะประตูบ้านหรือว่ารักษาพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนข่าวข่าวกัมพูชานะครับท่าน ทั้งคุณมาเน็ต ฮุนมาเน็ตเอ่ยแล้วก็ไอ้ฮุนเซนเอ่ยอย่างเงี้ยไม่ยอมรับกติกาเนี่ยบอกว่าเออหยุดยิงเพราะว่าจะทำให้เสียอธิปไตยอะไรของมันไม่รู้ประกาศมาอ่านแล้วก็งงๆอยู่ ก็ ดังที่ทราบนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยที่ไปประชุม ที่มาเลเซียสี่ฝ่ายนะครับ ก็ เขมรแล้วก็ เรายื่นไปสี่ข้อนะครับยื่นไปสี่ข้อยังยังไม่ตกลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าหากว่าจะให้เราเปิดด่านหรือว่า ทำการเหมือนเดิมเลยอะไรประมาณนี้ ก็ต้องทำตามเงื่อนไขนี้ก่อนเราถึงจะปล่อย ปล่อยปล่อยด่านแล้วก็ปล่อยตัวประกันนะครับทั้งหมดแปดคนนะครับเออ ก็ยังยังไม่มีอะไรความเคลื่อนเคลื่อนไหวไปพบปะ กันเฉยๆนะครับวันที่ยี่สิบเนี่ยจะมีการประชุม เจ บี ซี ทางไทยเราแล้วก็จะไปยื่นข้อเสนอว่าเราจะสร้างสร้างรั้วตลอดแนวนะเออมันจะกี่ร้อยกิโลก็ช่างจะทยอยสร้างไปเรื่อยๆว่าอย่างนั้นนะท่ามกลางทาง ทางประชาชนไทยบอกว่าเออจะไปประชุมทำไมมันคุยไม่รู้เรื่องแล้วเขมรอ่ะแอดมินเห็นด้วยนะครับมันคุยไม่รู้เรื่องจริงๆครับเขมรมันยังไงก็ไม่รู้นะครับ ในเกมทั้งทางโลกนะครับอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยอเมริกาเนี่ย ประมาณว่าสมรังสีเนี่ยเขาเขาสนับสนุนทางทางสมรังสีนะครับเป็นทางทางยุโรปไปทาง ทางฝั่งนู้นไปทางฝั่งอเมริกานะครับอืมที่จะสนับสนุนทางสมสมรังสีก็จะ ตั้งรัฐบาลอะไรอิสระทางนู้นอะไรประมาณนี้ไม่ใช่รัฐบาลพลัดถิ่นนะครับคือเขาจะตั้งรัฐบาล คล้ายๆกับว่าเออมาสู้กันกับฮุนเซนอ่ะจริงๆนะภาคปฏิบัติคือทางเป็นเป็นเอฮุนเซนอยู่นะเพราะว่าเขาอยู่ทางกัมพูชาแต่ทางนู้นเขาอยู่อยู่ฝรั่งเศสอยู่ทางนอกไปอะไรประมาณนี้แต่ว่า นี่คือบอกให้ทราบอะไรประมาณนี้บอกให้ทราบว่าฮุนเซนอาจจะมี ตัวนี้นะ ทางเข้ามาเป็นตัวชูโรงของทางอเมริกานะครับส่วนทางจีนเนี่ยแอดมินมองว่านะครับในสาย ทางจีนนี่จะต้องรักษาฮุนเซนไว้ถึงแม้ว่าจะหักหลังยังไงก็ตามเหอะมันอยู่ที่ภูมิภาคนะครับ ช่องแคบมะละกาในที่จะ เข้าสู่ทะเลจีนใต้นะเขาจะรักษาตรงนั้นไว้จีนต้องมีตรงนั้นไว้นะครับอืม แล้วก็ต้องว่ากันไปช็อตต่อช็อตนะครับนี่คือเรื่องราวของโลกเอาตกลงมัน มีทั้งอเมริกาทั้งจีนมา มาดูแลในลักษณะที่ว่าเชิงเชิงยุทธศาสตร์นะครับเชิงยุทธศาสตร์นะครับแต่ว่ามันหึ่มหึ่มใส่กับไทยเรา ฮุนเซนมาผิดแผนหมดครับตั้งแต่อะไรไป ไปลุกลุกช่องบกมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยผิดแผนหมดนะครับผิดแผนหมดนะครับเพราะว่าทหารไทยไม่ยอมสักอย่างเลยนะครับอืมดีมากๆเลยครับนี่ถูกใจแอดมินมากเลยนะครับ การเมืองตั้งแต่เพื่อไทยเป็นนายกมาเลยครับ ก็จะนู่นนี่นั่นล้อมรอมชอมแต่ว่าทหารทหารยังยืนหยัดนะครับยืนหยัดยืนหยัดนี่ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงเลยครับ ก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยน้องๆทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็ท่านแม่ทัพนายกองต่างๆนะครับซึ่ง แม่ทัพภาคหนึ่งก็ดีแม่ทัพภาคสองก็ดีนะครับประสาน รับมือกับเขมรนะครับเอาใจช่วยครับทั้งนยนะครับนยเนี่ยช่วงนี้จะหนักนิดนึงเพราะว่าต้องทำถนนแล้วก็ต้องสู้กับ ไอ้เขมรที่พูดจาไม่รู้เรื่อง เราทลายไปสามบ้านสามหลังที่แถวแถวจังหวัดตราดมันก็ยังหน้ามึนหน้าด้านเอาทหารเข้ามา ตั้งกองกำลังอยู่ตรงนั้นอยู่ก็นยก็ให้ให้คำสั่งเลยค่ะเราถอยไปถอยไปถ้าถ้าไม่งั้นโดนแน่โดนแน่อะไรประมาณนี้ก็ก็ขู่กันไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูนะครับวันพรุ่งนี้ติดตามข่าวสารกันไปเพราะว่ามีการประชุม เจ บี ซี นะครับเราจะยื่นว่าเราจะทำรั้วนะครับแจ้งแจ้งเป็นเป็นทางการเราจะทำรั้วตลอดแนวนะครับส่วนที่บ้านหนองจานเนี่ยก็กำลัง กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับเคลียร์พื้นที่อยู่เดี๋ยวจะเริ่มผลักดันหรืออย่างไรก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับแนวหน้าทุกๆทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านเลยนะครับผมโดยเฉพาะน้องๆนะครับที่อยู่ในแนวหน้านะครับอืมแล้วก็ นายทหารที่ทำงานทุกๆคนนะครับขอให้ รักษาอธิปไตยแล้วก็อย่าไปยอมมันเขมรมันพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงครับ ในหลังจากศึกแดงเดือดนะครับแดงเดือดแดงเดือดเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งนะครับระหว่าง ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูไนเต็ดนะครับหลังจากจบคู่นั้นมาแล้วก็แอดมินจะมีคลิปของพรีเมียร์ลีกเข้ามาให้อัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ